ด้านศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลฐานบกที่ 37 นะครับก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สายและเทศบาลตำบลแม่สาย ให้การช่วยเหลือฟื้นฟูอาคารบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่แม่สายจังหวัดเชียงราย คุณผู้ชมครับฝน 2-3 วันก่อนนี่มาแบบนี้นะฮะดินโคลนก็มาด้วยนี่ก็ต้องเอาออกไปแล้ว1รอบตอนนี้กำลังทำกันอยู่และเดี๋ยวกำลังจะมาอีก1รอบ
ค่ะ
คือบอกเลยว่าถึงแม้ระดับน้ำจะลดลงแต่ว่าสภาพความเสียหายจากดินโคลนที่ไหลเข้ามาทับถมใต้ตัวบ้านเนี่ยก็มีมาแบบนี้ก็มีการจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน2ชุดปฏิบัติการช่วยเหลือนะครับช่วยฟื้นฟูสภาพความเสียหายของอาคารบ้านเรือน4ชุมชนของตำบลแม่สาย ก็มีชุมชนถ้ำผาจมนะครับชุมชนเกาะทราย ชุมชนไม้ลุงขนอันนี้ได้ยินบ่อยแล้วก็ชุมชนเหมืองแดงเพื่อดันดินโคลนแล้วก็ล้างดินโคลนออกก็ตอนนี้ทำไปได้ประมาณ10หลังคาเรือนนะครับ แล้วก็ยังช่วยกันขนย้ายสิ่งของให้กลับสู่สภาพเดิมไปแล้ว5หลังคาเรือน นอกจากนี้ก็มีการจัดชุดแพทย์เดินเท้าครับนี่ฮะจากโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชเข้าไปตรวจสุขภาพแก่ประชาชนผู้ประสบภัย12หลังคาเรือนรวม50คนนะครับ ไปด้วยก็เอามอบยาสามัญประจำบ้านด้วยช่วยดูแลสภาพร่างกายเยียวยาจิตใจให้คลายความวิตกกังวลจากน้ำท่วมที่จะเกิดขึ้น สำหรับพื้นที่ประสบภัยในตำบลแม่สายนะครับก็ยังมีอีกหลากหลายหน่วยงานที่ระดมกำลังเข้ามาช่วยนะครับอย่างเช่นหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองจิตอาสา904จังหวัดเชียงรายและกรมการฐานช่าง ซึ่งก็จะดำเนินการฟื้นฟูบ้านที่เสียหายให้ครบทุกหลังคาเรือนจากนี้ครับ
ค่ะ เวลามีภัยพิบัตินะคะ ประชาชนบอกเห็นทหารแล้วรู้สึกอุ่นใจเป็น